เจียงใหญ่กับเอน้องใหม่
ไอ้ไม่เอาไม่เอา ถอยถอยเลยถอยเลยเร็ว ไปไปไป
ถอยแล้วถอยแล้ว ถอยครับถอยครับพี่ใหญ่ถอยครับไปเร็วถอยเร็ว กำลังกินไผ่อยู่ ถอยถอย ถอย ถอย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  ถอยถอยค่อยๆข้ามไปแล้วไปข้ามไปข้ามไป ไปข้ามไปข้ามไป
หน้าตาเอาเรื่อง ไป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 เดินไปเดินไปเดินไปเลยพ่อ ไปเข้าช่องเดิมเข้าช่องเดิม ช่องเดิมช่องเดิมพ่อช่องเดิม ไปออกไปช่องเดิมพ่อ ทำไมไม่ออกช่องเดิมอ่ะ หืม เนี่ยของเขาพังหมดนะ ไปไปออกไปออกไปเร็ว ไปไปออกไปเลยออกไปเลยไป เร็วเร็วออกไปเลยเร็ว ส่งป่าด้วนนะครับ เบี่ยงใหญ่ไปแล้ว เบี่ยงใหญ่ข้ามไปแล้ว
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ